สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับ Chahappy Channel นะคะ มาอัปเดตแปลงผักที่เคย พาเพื่อนๆมาดู ชาวไร่ชาวสวนญี่ปุ่นกันนะคะ นี่คือต้นหอมค่ะที่เคยพามา ที่เคยถ่ายทอดไปแล้วนะคะ ไม่ไปไหนมาไหนเลยค่ะ เนื่องจากว่าอากาศเย็นยังอยู่เหมือนเดิม น่าจงจานจัง นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู แปลง ต้นผักชี ไทยกันนะคะ แล้วก็แปลงนี้ค่ะ แปลงผักชีไทยจำกันได้ไหมคะ ที่ชาเคยมา ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ที่หลังจากที่ปลูกแล้วก็มีผ้า พลาสติกคลุมเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้หิมะโดนหิมะแล้วก็โดนฝนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะไม่งั้นเขาจะไม่โตเลย ก็หลังจากที่ปลูกแล้วหลังจากวันนั้นนะคะ ก็ได้ประมาณเท่านี้ค่ะ 2 อาทิตย์ผ่านไปก็เติบโตขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงกว่าจะปล่อยให้เขาโตเนี่ยเป็นช่วงสำคัญมากเลย นะคะ เพราะตอนนี้อากาศญี่ปุ่นก็จะเริ่ม ดีขึ้นมาหน่อยนึงแล้วค่ะ ก็จะไม่ได้หนาวมาก หนาวไหมก็ยังหนาวอยู่ แต่ไม่ได้หนาวมากเหมือนช่วง 2 อาทิตย์ที่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูไอ้เจ้าตัวเฮาส์ใหญ่นะคะ ว่า พอหลังจากที่ได้ปลูกอะไรลงไปแล้วเป็นยังไงบ้างในเฮาส์ใหญ่คราวที่แล้วที่ชาพาพวกเพื่อนๆมาดูอะค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูในเฮาส์ใหญ่กันที่คราวที่แล้วที่เตรียมไว้สำหรับจะปลูกผัก มาดูกันว่าเขาปลูกอะไรกันนะคะ ตึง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  นี่เลย
เชิญค่ะ
จ้า แปลงนี้ ทั้งสองแปลงนี้คือแปลงอะไรคะ
อันนี้คะน้าค่ะ
คะน้านะคะ นี่เป็นคะน้าหลังจากที่เพาะเมล็ดแล้วใช้เวลากี่วันคะถึงได้เกิดมาอย่างเงี้ยค่ะ
4 วันค่ะที่เอาเมล็ดลง
4 วันพอ 4วันแล้วมันก็เกิด
ค่ะ
เป็นต้นขึ้นมาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณกี่อาทิตย์คะ
2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์ถึงได้เอามาลงใส่แปลงอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะนี่ก็เปิด เกิดกันเอาเปาะแอะแปะอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูแปลงทางฝั่งนู้นกันว่าคืออะไร ตรงนี้เป็นผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวนี่หวานเลยนะคะ
เลยไม่ต้องใส่หลุม
ไม่ต้องใส่หลุม
ค่ะ
ค่ะ จะปลูกพวกเม็ดผักชีลาวเขาก็เตรียม ไว้อย่างเงี้ยค่ะ เตรียมใส่กระป๋องไว้ นี่คือสวน แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีเป็นสวนพุ่มไม้ต้นไม้ใหญ่ๆหน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เป็นวิถีชีวิตของ คนไทยคนญี่ปุ่นทั่วไป แต่ทีนี้ว่า พี่คนไทยเข้ามาซื้อบ้านหลังนี้ไว้อะค่ะ ถ้าใครที่ชอบ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่อัปเดตข้อมูลใหม่ๆจากสวน คนไทยในญี่ปุ่นกันสวัสดีค่ะ